ในระหว่างที่ยืนรอนะครับยืนรอก็ ทานไอศครีมไปพลางๆก่อนหรือไม่ก็ทานข้าวแตนนะฮะข้าวแตนก็ไม่โต นะฮะหรือไม่ก็ทานปลาสลิดไปพลางๆนะฮะ
อ่านี่เป็นน้ำเปล่าๆนะฮะน้ำเปล่าๆจริงๆนะครับ
ครับอ่าไอศครีมด้านนี้เลยจ้ะ
ท่านไม่เชื่อชิมได้นี่ไม่ใช่น้ำซุปนะฮะ
ครับ
เป็นน้ำเปล่าๆนะครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราใส่ ใส่อะไรบ้างจ๊ะ
อ่ะมีสัมภาษณ์หน่อยฮะใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไรบ้าง
ใส่พริกใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่บวบค่ะ
ครับ
โอ้โห
มีพริกมีตะไคร้มีบวบนะฮะมีพริกมีตะไคร้มีบวบหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ
สุกแล้วนะฮะเราก็ใส่ผงแกงเปิดลงไปนะครับ
ใส่ผงแกงเปิดลงไป
แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยอะไรฮะ
บวบเห็ดนะฮะ
ครับ
เห็ดอะไรก็ได้นะที่ท่านชอบใส่ลงไปเลยนะครับหลังจากนั้น
ครับ
จบเลยครับเสร็จทานได้เลยนะฮะทานได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะซื้อกลับไปทานที่บ้านแล้วไม่ได้ทานนะเดี๋ยวนั้นเลยนะบอกพนักงานแล้วนะฮะ
อร่อยเลยอร่อย ครับ บอกพนักงานเลย
เดี๋ยวเราจะต้มต้มเป็นน้ำต้มต้มผักต้มเห็ดให้ท่านนะฮะแล้วก็จะให้ผงแกงเปิดไปหนึ่งซอง
ครับเอาไว้ไปเวฟได้เลยนะฮะ
ท่านสามารถเอาไปปรุงเองได้นะฮะถ้าอยากทานร้อนๆนะครับบอกพนักงานแล้วนะฮะท่านเข้าเวฟแล้วก็เอาฉีกผงแกงเปิดใส่ลงไปเลยซองหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านที่อยากได้ผงแกงเปิดวันนี้เราไม่ได้จำหน่ายนะครับ เราให้ท่าน โอ้จะบอกให้ฟรีก็ไม่ใช่เนาะเราแถมนะฮะเราแถมให้นะครับ
เราจะแถมฟรีให้ท่านเลยนะครับเพียงแต่ท่านซื้อ ผงปรุงรสรสปลาร้านัวซองซองสีเขียวสองซอง
สีเขียวสองซองนะฮะแล้วก็ซองสีส้ม
แล้วก็ผงปรุงรสรสปลาร้าซองสีส้มสองซอง
ครับซุปปลาร้าก้อน
แล้วก็ซุปปลาร้าก้อนหนึ่งกล่องนะครับรวมแล้วเนี่ย
ราคาปกติ
หกสิบแปดบาท
อ่าวันนี้เราจำหน่ายที่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทแล้วแถมผงแกงเปิดให้หนึ่งซองนะฮะ
ใช่ นะฮะ
สำหรับผงแกงเปิดนะครับอีกประมาณไม่เกินสามเดือนนะฮะท่านสามารถหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับ
นะฮะ เราจะแจก ผงแกงเปิดให้นะฮะ
เดอะมอลล์ทุกสาขาเจสโก้ตั้งหัวเสงวิลล่านะฮะอีออนนะครับมีนะครับ
ครับเพียงแต่ท่านซื้อเซตนี้ลงไปห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
ท่านจะได้ผงแกงเปิดหนึ่งซองนะครับ
หนึ่งซองนะครับผงแกงเปิดหนึ่งซองนะครับ
ยังไม่มีจำหน่ายนะครับยังไม่มีจำหน่ายแต่วันนี้เราแถมให้สำหรับท่านที่ชอบทานนะครับ
ใช่นะครับใช่นะครับสำหรับท่านที่จะซื้อกลับไปทำทานที่บ้านบอกพนักงานนะฮะเดี๋ยวเราจะต้มน้ำเปล่าๆนี่แหละใส่พริกใส่เห็ดใส่ผักนะฮะแล้วก็ให้ผงแกงเปิดท่านหนึ่งซองลองไปปรุงที่บ้านดูว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมนะครับ
ครับ อาเชิญได้นะครับสำหรับท่านที่กำลัง เดินเที่ยวงานในวันนี้นะครับวันนี้บูธนัวของเรานะครับมีอาหารอร่อยมากมายให้ท่านได้ซื้อกันนะครับอย่างเช่นแกงเปิด นะครับแกงเปิดยี่สิบบาทนะครับเราทำแยกหม้อเลยนะครับหม้อไข่หม้อมันนะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเพื่อความอร่อย
แต่แต่ท่านท่านไม่ต้องเอาหม้อมานะฮะ
เรามีหม้อให้เรียบร้อยนะฮะ
เรามีหม้อนะฮะเรามีหม้ออยู่นะครับ
ทำเสร็จแล้วก็ใส่ถุงให้เลยร้อนๆเลยนะครับปรุงปรุงทุกครั้งที่ท่านสั่ง
ผมผมว่าจบงานนี้พนักงานเราเป็นแม่ค้าได้เลยนะเนี่ย
ครับแล้วก็นอกจากแกงเปิดแล้วนะฮะยี่สิบบาทเราก็ยังมีส้มตำปูปลาร้า
ตำยังไงปูปลาร้าเราเอาปลาร้ามาหรือเปล่า
ส้มตำปูปลาร้า เราใส่ปลาร้าผงปรุงรสซองสีเขียวลงไปในส้มตำนะครับ
ใช่ปลาร้าผงปรุงรสนัวนะฮะซองสีเขียวๆนะส่วนปีกไก่ทอดนี่เราหมักด้วยผงปรุงรสรสปลาร้าซองสีส้มนะฮะ
ครับ ยี่สิบบาท วันนี้ขายปีกละห้าบาทเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่แล้วคนคนที่มาทานปีกไก่นี่ซื้อกลับไปนี่เขาไปหมักไก่อย่างเดียวเลยนะ
ใช่
จริงๆแล้วใช้ได้ทุกเมนูปลาร้านะฮะ
ทำเมนูอื่นก็ได้
ทุกเมนูปลาร้าหรือว่าท่านที่ชอบทานปลาร้าเป็นตัวเป็นตอนยังทานได้เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ใช้ปลาร้าเอ่อผงปรุงรสปลาร้าซองสีส้มต้มกับน้ำปลาร้าที่ท่านมีอยู่แล้วนะฮะ
แล้วที่ แล้วที่ไม่เหมือนเดิมล่ะ
ไม่เหมือนเดิมคืออร่อยขึ้นนะครับ
ครับ
ความเข้มข้นจะมากขึ้นนะฮะความกลมกล่อมจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ
ครับ ครับเพียงแต่ท่านใช้
วิดีโอที่ผมถ่ายอยู่นี้นะท่านสามารถดูตัวท่านเองได้นะครับวันจันทร์เข้า
ครับ
Google นะฮะพิมพ์คำว่าปลาร้าชงชิมจังหวัดสมุทรสาครนะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปนะครับ ต้องยิ้มสวยๆนะฮะยิ้มสวยๆอ่าฝั่งนู้นไหนนะครับอ่าวันจันทร์นะวันจันทร์ดูได้เลยนะครับ
ฝั่งแอร์ สับปะรดไซเดอร์
ครับ
นะฮะ อาเชิญได้นะครับเชิญได้ ท่านที่ อยากจะทานส้มตำปูปลาร้าถ้าเป็นตำไทยเราก็ใส่กุ้งให้ด้วยนะฮะ กุ้งแห้งตัวใหญ่มากเลย
เออนี่เดี๋ยวต้องบอกพนักงานเรานะฮะ
นะครับ ครับบอกว่า
ลูกค้าติงมา
ติงว่า
ใส่กุ้งเยอะไปหน่อย
ใส่กุ้งเยอะไปหน่อย
ไม่รู้ติงหรือว่ายังไงนะฮะ
ครับยังไงก็เอา
แต่เราเราว่าติงมานะใส่กุ้งเยอะไปนะฮะ
ถ้าคิดถ้าคิดว่าเยอะก็เอากุ้งมาคืนก็ได้ฮะแยกกุ้งเอาไว้ อาเชิญเลยครับยี่สิบบาทนะฮะ ยี่สิบบาทวันนี้ท่านทานเต็มอิ่มเลยนะครับ แล้ว